กนิกา My Way Thailand ค่ะ วันนี้มีข่าวมาฝากนะคะ วันที่ 1 กรกฎาคม 2566 เป็นต้นไป จะเพิ่มเส้นทางที่สามารถใช้ความเร็วได้ 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมง อีก 2 เส้นทางค่ะ
สำหรับการเพิ่มเส้นทางให้สามารถใช้ความเร็วจำกัดไม่เกิน 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และไม่ต่ำกว่า 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ในช่องขวาสุดครั้งนี้ ถือเป็นระยะที่ 4 แล้วค่ะ มีจำนวน 2 เส้นทางทั้งขาเข้าและขาออก รวมระยะทาง 32.60 กิโลเมตร มีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ 1 กรกฎาคม 2566 โดย 2 เส้นทางได้แก่ ทางหลวงหมายเลข 1 ถนนพหลโยธิน ตอนหนองแค แยกสวนพฤกษศาสตร์ผู้แขจังหวัดสระบุรี กิโลเมตร 79 ถึงกิโลเมตร 101+600 ระยะทาง 22.60 กิโลเมตรค่ะ เส้นทางที่ 2 ทางหลวงหมายเลข 347 ตอนเทคโนโลยีปทุมธานี ต่างระดับเชียงรากน้อย จังหวัดปทุมธานี กิโลเมตร 1 ถึงกิโลเมตร 11 รวมระยะทาง 10 กิโลเมตรค่ะ ที่ผ่านมามีการใช้อัตราความเร็วไม่เกิน 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เฉพาะช่องทางขวาสุดมาแล้วจำนวน 3 ระยะ ระยะทางรวม 224.683 กิโลเมตรค่ะ ระยะที่ 1 เริ่มกันที่ทางหลวงหมายเลข 32 ถนนสายเอเชีย ช่วงบางปะอินอ่างทอง ระยะทาง 45.9 กิโลเมตรค่ะ ระยะที่ 2 6 สายทาง รวมระยะทาง 128.233 กิโลเมตร สายทางแรกคือทางหลวงหมายเลข 1 สนามกีฬาทุปะเตมี ประตูน้ำพระอินทร์ ระยะทาง 10 กิโลเมตร สายทางที่ 2 ทางหลวงหมายเลข 1 หางน้ำหนองแขมวังไผ่ จังหวัดนครสวรรค์ ระยะทาง 23.96 กิโลเมตรค่ะ สายทางที่ 3 ทางหลวงหมายเลข 2 บ่อทองมจบก จังหวัดนครราชสีมา ระยะทาง 13.5 กิโลเมตรค่ะ สายทางที่ 4 ทางหลวงหมายเลข 32 อ่างทอง โพนางดำออก จังหวัดอ่างทอง และจังหวัดสิงห์บุรี ระยะทาง 61.473 กิโลเมตร สายทางที่ 5 ทางหลวงหมายเลข 34 บางนา ทางเข้าท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ จังหวัดสมุทรปราการ ระยะทาง 13.5 กิโลเมตรค่ะ ส่วนสายทางที่ 6 ทางหลวงหมายเลข 304 คลองหลวงแพ่งฉะเชิงเทรา จังหวัดฉะเชิงเทรา ระยะทาง 5.8 กิโลเมตรค่ะ สำหรับระยะที่ 3 มี 3 สายทางระยะทาง 50.55 กิโลเมตร เริ่มที่สายทางแรกทางหลวงหมายเลข 4 เขาวังสะพระ จังหวัดเพชรบุรี ระยะทาง 17.75 กิโลเมตรค่ะ สายทางถัดมาทางหลวงหมายเลข 9 บางแค คลองมหาสวัสดิ์ วงแหวนตะวันตก กรุงเทพมหานคร ระยะทาง 8.2 กิโลเมตรค่ะ ถัดมาทางหลวงหมายเลข 35 นาโคก แพรกหนามแดง จังหวัดสมุทรสงคราม ระยะทาง 24.6 กิโลเมตรค่ะ สำหรับการเพิ่มเส้นทางใช้อัตราความเร็วไม่เกิน 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงในครั้งนี้ ถือเป็นระยะที่ 4 เพิ่มอีก 2 เส้นทางระยะทาง 32.60 กิโลเมตร เมื่อรวมทั้งหมด 4 ระยะ ทำให้มีระยะทางที่สามารถใช้ความเร็วไม่เกิน 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมง 157.283 กิโลเมตร จำนวน 12 เส้นทางค่ะ ชมคลิปนี้แล้วฝากคุณผู้ชมช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง My Way Thailand ด้วยค่ะ